สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะอบพริกหวานนะคะ ด้วยไมโครเวฟ DAEWOO จ้า วันนี้จะสอนว่าจะทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ล้างพริกให้สะอาดก่อนจ้า แล้วก็จัดใส่ถาดอย่างนี้จ้า แล้วก็ราดน้ำมันค่ะ น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืช อย่างอื่นก็ได้จ้ะ ราดให้ทั่วเลยค่ะ ราดให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ถูถูถูให้ทั่วพริกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็หมุนหมุนให้น้ำมันทั่วหน่อยนะคะ แล้วก็จัดเรียงให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมเข้าไมโครเวฟเลยจ้าค่ะ หน้าตาไมโครเวฟเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดเลยค่ะ เตาอบไมโครเวฟนะคะ ทำขนมอบเค้กอบอะไรได้ทั้งนั้นนะคะ จัดวางให้เรียบร้อยจ้า แล้วก็ปิด ต่อไปเราก็ไปที่นี่นะคะ คอมบีค่ะ คอมบี คลิกเลยค่ะ ให้ High นะคะ High แล้วก็คลิกกำหนดอองศาจ้ะ สองร้อยยี่สิบ สูงสุดเลยค่ะ แล้วเราก็ไปนี่นะคะ แล้วก็ไปตั้งเวลาจ้ะ เวลา สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวพอครบเวลาเราก็มากลับด้านนะคะ แล้วเราก็ไปนี่เลยค่ะ สตาร์ท ค่ะ ก็รอให้ครบเวลานะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ ก็จะมีแจ้งเตือนนี้ คูณ N นะคะ แล้วก็เปิดผ้าอบเพื่อพลิกด้านนะคะ กลับด้านจะกลับด้าน กลับด้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดผ้าอบ แล้วก็ทำเหมือนเดิมจ้ะ ตรงนี้คอมบี High อยู่ที่ High นะคะ แล้วก็ไปองศา สองร้อยยี่สิบ องศา ตั้งเวลา ยี่สิบ นาที แล้วก็ไปที่ สตาร์ทจ้ะ สตาร์ท อบต่อค่ะ อบต่อ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์ให้ด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ